นี้พระองค์ก็ไม่สรรเสริญ พระองค์บอกว่า คนที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ว่าตัวเองนั้น ไม่ได้พัฒนาปรับปรุงตัวเองอย่างนี้พระองค์ก็ทรงไม่สรรเสริญ ประเภทที่สี่ เป็นบุคคลที่พระองค์สรรเสริญก็คือโชติโชติปรายโน สว่างมาแล้วสว่างไป หมายถึงคนที่เกิดมาในโลกนี้พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติตระกูลวงขาธนาญาติทุกอย่างพร้อมหมดเลยเกิดมาเหมือนกับเกิดมา คาบช้อนทองมา สว่างมา แล้วตัวเองก็ประพฤติอยู่ในศีลในธรรมขยันขันแข็งทำมาหากินไม่เกียจคร้านทำการงานประพฤติอยู่ในศีลในธรรมที่ดีงามก็สว่างไปเรียกว่าสว่างมาและสว่างไป คนประเภทที่สี่นี้พระองค์นั้นทรงสรรเสริญและทรงสรรเสริญอย่างยิ่งก็คือประคนประเภทโชติโชติปรายโน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คนสี่ประเภทนี้ ก็ยังมีให้เราเห็นอยู่ในสังคมแม้ว่ายุคไหนยุคพุทธกาลก่อนพุทธกาลหรือยุคในปัจจุบันเราก็จะเจอคนสี่ประเภทนี้ก็คือมืดมามืดไป มืดมาสว่างไป สว่างมามืดไป สว่างมาสว่างไปก็ยังมีให้เราเห็นอยู่ทั่วไปดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย บุคคลสี่ประเภทนี้ พระองค์ทรงสรรเสริญ สองประเภทเท่านั้น ประเภทที่สองคือมืดมาแล้วสว่างไปพระองค์ก็ทรงสรรเสริญ อีกประเภทหนึ่งประเภทที่สี่สว่างมาและสว่างไปพระองค์ก็ทรงสรรเสริญ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตลอดพรรษาการนี้หลายคนก็ตั้งใจมาวัดทุกวันพระมาฟังเทศน์ฟังธรรม มาสร้างเสริมปัญญาบารมีให้กับตนเองปัญญาแปลว่ารู้ทั่วรู้พร้อม รู้ให้ทั่วรู้ให้พร้อมความรู้ให้มันพร้อมไว้แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ตลอดไม่ได้ใช้ทุกอย่างแต่ถ้าเรามีพร้อม เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้มันจะได้ใช้ทันที แล้วถ้าเรามีปัญญาแล้วเราก็จะมีแสงสว่างเป็นที่พึ่งพา ปัญญายะสัมมาสัมพุทโธ สัมมาสัมพุทธสาวโกปัจโชโตสาวกของพระพุทธเจ้านั้นสว่างไสวด้วยปัญญาคนไหนมีปัญญาสว่างไสว พอมีปัญหามันก็จะผ่านไปได้ ดังนั้น มันจึงเป็นสิ่งมีความจำเป็นที่เราจะต้องมีปัญญา อ่านหนังสือ ลงมือทำ ศึกษาความผิดพลาดของตัวเอง คนเราทำได้สามอย่างนี้ ผ่านพ้นไปได้ทุกอย่าง ขาดไม่ได้คืออ่านหนังสือหนังสือต้องอ่านตลอด เพื่อเพิ่มพูนปัญญาอ่านหนังสือแล้วทำอะไรลงมือทำลงมือทำทำแล้วเป็นไงศึกษาความผิดพลาดตัวเอง คนเราทำแล้วมันจะรู้ความผิดพลาดเคยผ่านการผ่านงานมา ก็จะเรียนรู้ความผิดพลาด ดังนั้น แนวทางในการพัฒนาปัญญาของตัวเองก็มีหลายแนวทาง อ่านหนังสือ ลงมือทำศึกษาความผิดพลาดของตัวเอง สามอย่างนี้ทำได้ก็จะทำให้เราเกิดปัญญาปัญญาเป็นสิ่งจำเป็นจะได้มีแสงสว่าง คือใช้ปัญญามันเยอะๆเรื่องอารมณ์ก็จะใช้ให้น้อยลง สติก็จะมาสติกับปัญญามันก็จะมาคู่กันมีสติปัญญามันจะมาสติไม่มาปัญญาก็ไม่เกิด มันเป็นธรรมคู่กันนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตลอดพรรษานี้ วันเดียวอาทิตย์หนึ่งมาวัดมาฟังธรรมพระก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเทศให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายฟังให้เรามีสติมีปัญญา จะได้เป็นคนสมบูรณ์หลายคนเกิดมาแล้วอายุยี่สิบ แต่ปัญญามีอยู่สิบขวบ ปัญญามีอยู่สิบก็มี เรียกว่าเป็นเด็กพิเศษอาตมาก็เจอมาเยอะเด็กพิเศษเนี่ยคาดหวังอะไรไม่ได้เลยอายุมากแล้วแต่ปัญญา เหมือนยังเป็นเด็กอยู่แต่เราเกิดมาแล้ว สมบูรณ์ ปัญญาก็สมบูรณ์อายุก็สมบูรณ์เราไม่ควรได้หยุดหยุดอยู่แค่นี้ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงเวลาที่จะต้องใช้มันก็จะได้ใช้เพราะมันมีแต่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ตลอดเวลาแต่ต้องมี มีไว้ เพื่อเราจะใช้ดึงมาใช้ได้เลยดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในพรรษานี้ก็เชิญญาติโยมทั้งหลายมามาฟังเทศน์ฟังธรรมพัฒนา เพิ่มพูนปัญญาตัวเองเขาเรียกว่าบำเพ็ญปัญญาบารมี บารมีไม่ได้เกิดเอง บารมีเราใช้คำว่าบำเพ็ญ บำเพ็ญกุศล กุศลมันมีอยู่แล้วแต่ทำมามันเยอะๆขึ้น เหมือนกับคนตายอ่ะเขามีบุญกุศลของเขาอยู่เราก็ทำบุญกุศลเพิ่มให้เขาส่งเสริมให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดีบำเพ็ญกุศลทำมันเยอะๆขึ้น บำเพ็ญปัญญาบารมี ปัญญามีอยู่แล้ว แต่โลกมันเปลี่ยนตลอดทุกวันปัญญาที่มีอยู่ไม่พอใช้ ต้องพัฒนาตัวเองตลอด ทำให้เพิ่มขึ้นทำให้มีขึ้นเราเรียกว่าบำเพ็ญ อยู่เฉยๆไม่เกิดปัญญาไม่มีเกิดคนที่ทำนู่นทำนี่ตลอดเกิดปัญญาตลอดเพราะได้เรียนรู้ความผิดพลาด เมื่อไรเกิดความผิดพลาดนั่นคือเราได้เรียนรู้ คนไหนได้เรียนรู้ความผิดพลาดคนนั้นก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ แต่คนไหนไม่ทำอะไรเลยความผิดพลาดไม่เคยได้เรียนรู้นึกว่าตัวเองเก่งที่ไหนได้ไม่ใช่ ยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะ นั้นเรียนรู้ ความผิดพลาดตัวเองเราอยากรู้ว่าเราผิดพลาดทำไงก็ลงมือทำทำนู่นทำนี่ก็ก็แกะแกะปอปอแปะแปะทำไปเสร็จแล้วเกิดความผิดพลาด เรียนรู้ปัญญาก็เกิดดังนั้นการที่เราอยู่ไม่เฉยทำนู่นทำนี่เราก็จะได้เรียนรู้ความผิดพลาดอะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้อะไรมัน มันหมดสมัยแล้วอันไหนจะต้องเติมเข้ามาใหม่ นั้นปัญญาจึงเป็นสิ่งจำเป็นเมื่อเรามีปัญญาเพิ่มพูนบริบูรณ์แล้วชีวิตก็จะสมบูรณ์ แต่ถ้าปัญญาน้อย ชีวิตจะบกพร่อง หรือ ไม่เต็ม เพราะเราไม่มีบารมีแล้วก็ไม่สร้างไม่มีแล้วก็ไม่สร้าง ก็เป็นคนบกพร่อง บกพร่องทางปัญญา ก็เป็นคนที่มีปัญญาพิการเมื่อมีปัญญาพิการมันก็เอาไปใช้ไม่ได้มันก็แขนเราพิการ แขนพิการแล้วก็เอาไปใช้อะไรไม่ได้ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขอให้ญาติโยมทั้งหลาย เห็นความสำคัญของปัญญาเพราะเราต้องใช้เราต้องดำเนินชีวิต เราต้องนำมาแก้ปัญหามีปัญหาเกิดขึ้นร้อยพันร้อยแปดประการในชีวิตของเราแต่ละคนดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์วัดวจันยวาสโดยการนำของหลวงพ่อเจ้าวาดก็ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายมาฟังเทศน์ฟังธรรมตั้งจิตให้เป็นกุศลทำให้ได้ พรรษา สามเดือนนี้เราก็จะฉลาดขึ้น นะนั่งฟัง อย่างอื่นงดเว้นนั่งฟังอย่างเดียว เสร็จแล้วเราก็จะฉลาดขึ้นเมื่อเราฉลาดขึ้นแล้วเราจะรู้ว่าเรามีค่า ค่าเราจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติอาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วสมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่อาตมายกไว้เป็นนิเขปในเบื้องต้นนั้นว่าตโมตมะปรายโนตโมโชติปรายโนโชติตมะปรายโนโชติโชติปรายโน ได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วทุกทิวาราติการเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
บัดนี้พระคุณเจ้าก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาจบลงแล้ว ขอเชิญท่าน